สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Healthy Fit Body by Surada วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาฝึกท่าแพลงก์ทั้งหมด 4 ท่าค่ะทำแค่ 5 นาที
ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆนะคะ ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ แนะนำนะคะให้ อาจจะปั่นจักรยานหรือ เอ็กซ์ไซส์แบบอื่นก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาทำท่าแพลงก์ตอนจบนะคะ ก็คือ 4 ท่า 5 นาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
ท่าที่1นะคะก็เป็นท่า basic plank นะคะเพื่อนๆ เราจะทำท่านี้ 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ให้เราคุกเข่านะคะ แล้วก็วางมือไปกับพื้นนะคะ จากนั้นยกลำตัวขึ้นนะคะ เราจะทำหลังตรงนะคะ เหยียดขาให้ตรงค่ะ แขนตรงลำตัวตรงนะคะ เราจะทำ1 นาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60
จากนั้นนะคะให้เรานะคะ
หมุนหัวไหล่ของเรานะคะ เพื่อผ่อนคลายหัวไหล่ของเรานะคะ พัก10วินาทีค่ะ
ท่าต่อไปค่ะจะเป็นท่าแพลงค์แบบข้อศอกนะคะ เราจะทำ 30 วินาทีค่ะ
วางข้อศอกไปกับพื้นนะคะ จากนั้นมือประสานกันนะคะ ยกลำตัวขึ้นนะคะ ลำตัวตรงนะคะ หัวตรงนะคะ เกร็งลำตัวเกร็งสะโพกนะคะ เราจะทำ30วินาที
จากนั้นนะคะให้เราพัก 10 วินาทีค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่าแพลงค์แบบข้อศอกซ้อนขาของเรานะคะ
ท่าแพลงก์โดยการชันขาของเราขึ้นนะคะ เราจะทำ30วินาทีต่อข้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วางศอกไปกับพื้นนะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เรา หาตำแหน่งของเราให้เจอนะคะ เกร็งลำตัวนะคะ จากนั้นให้เรายกขา ขึ้นซ้อนกันนะคะ เราจะทำ30วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 พัก10วินาทีค่ะ 1
จากนั้นเราจะมาทำสลับข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ
วางศอกไปกับพื้นนะคะ มือประสานกันนะคะ จากนั้นเหยียดขาตรงนะคะ เหยียดขาให้ตรง หาตำแหน่งให้ได้นะคะ ตั้งตัวให้อยู่ จากนั้นให้เรายกเท้าซ้ายของเรานะคะ ขึ้นไปนะคะ ชันอยู่บนเท้าขวาของเราค่ะ เราจะทำ30 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30จากนั้นให้เราผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะเพื่อนๆ สามารถหายใจเข้าทางจมูกนะคะ
ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าแพลงด้านข้างนะคะ ยกแขน ยกมือมาแตะที่ท้ายทอยของเรานะคะ
วางข้อศอกนะคะ ของเราไปกับพื้นนะคะ จากนั้นเหยียดขาให้ตรงนะคะ ขาซ้ายของเรานะคะไขว้ไปนะคะ จากนั้นนะคะให้เรา ยก แขนของเราขึ้นนะคะ เกร็งลำตัวนะคะ จะทำ30 วินาทีค่ะ
จากนั้นให้เราพัก 10 วินาทีค่ะ จากนั้นเราจะมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ เราจะทำด้านซ้ายค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
เราจะกลับมาทำท่าแพลงค์แบบเบสิกนะคะ ทำทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
จากนั้นให้เราพักนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยการหมุนหัวไหล่นะคะ เพราะว่าเราใช้หัวไหล่ของเราเยอะนะคะ
เรามาเริ่มท่าสุดท้ายกันนะคะ เป็นท่าแพลงค์แบบ elbow plank นะคะ ก็จะทำ1วินาทีค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนั่นก็เป็นท่าแพลงค์4ท่านะคะ5นาทีนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะหากท่านใดนะคะไม่ค่อยมีเวลานะคะแค่ทำท่าแพลงค์ก่อนไปทำงานทุกเช้านะคะก็จะเห็นผลเลยค่ะว่ากล้ามเนื้อของเราแข็งแรงจริงๆค่ะวันนี้นะคะช่อง Healthy Fit Body by Surada นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปหน้ากันค่ะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ ช่อง Healthy Fit by Surada นะคะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ